ส่งมอบความรักเติมความห่วงใยจากสถานีตำรวจภูธรช้างเผือก วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา สภ.ช้างเผือก โดยการอำนวยการของพันตำรวจเอกวินิจฉัยพินิจศักดิ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรช้างเผือกจัดกิจกรรมส่งความรักเติมความห่วงใยตั้งด่านส่งมอบความสุขเนื่องในวันวาเลนไทน์แจกลูกอมและดอกไม้รวมถึงแจ้งเตือนภัยแก่ประชาชนถึงสถานการณ์ต่างๆกิจกรรมดังกล่าวสร้างรอยยิ้มให้แก่ประชาชนที่สัญจรไปมาด้านหน้าสภ.ช้างเผือก ผู้การเชียงใหม่ตรวจคดีสสปูอัดล่วงละเมิดนักท่องเที่ยวสาวไต้หวันสั่งเอาผิดปมข่าวรีดเงินตำรวจ ที่ห้องประชุมสภ.เมืองเชียงใหม่พลตำรวจตรียุทธนาแก่นจันทร์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยพันตำรวจเอกดำเนินการอ่องรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าคดีนายชยางควานมั่นเพียรจิตหรือสสปูอัดซึ่งถูกกล่าวหาว่าข่มขืนนักท่องเที่ยวสาวชาวไต้หวัน โดยการประชุมมีพันตำรวจเอกปรัชญาทิศลาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่พนักงานสอบสวนและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมให้ข้อมูลความคืบหน้าทางคดีนอกจากนี้ยังมีการตรวจสอบกรณีที่สื่อบางสำนักเสนอข่าวตำรวจรีดเงินซึ่งส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทั้งนี้พลตำรวจตรียุทธนาแก่นจันทร์ ได้สั่งการให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีกับบุคคลที่ให้ข้อมูลอันเป็นเท็จและเข้าข่ายความผิดฐานหมิ่นประมาทและดูหมิ่น เจ้าพนักงานเพื่อรักษาความเป็นธรรมให้แก่ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย ตำรวจเชียงใหม่เตือนสูบนำเข้าจำหน่ายครอบครองบุหรี่ไฟฟ้ามีโทษหนักทั้งจำทั้งปรับ พลตำรวจตรียุทธนาแก่นจันทร์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ ขอแจ้งเตือนประชาชนเกี่ยวกับการสูบนำเข้าจำหน่ายครอบครองบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งถือเป็นความผิดตามกฎหมายโดยมีโทษตามพรบศุลกากรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ดังนี้ โทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับเป็นเงินสี่เท่าของราคาสินค้า หรือทั้งจำทั้งปรับ หากพบเห็นการสูบนำเข้าจำหน่ายครอบครองบุหรี่ไฟฟ้าสามารถแจ้งเบาะแสได้ที่ สายด่วน สคบ หนึ่งหนึ่งหกหก ห่างไกลบุหรี่ไฟฟ้าเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคน ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ร่วมพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมวิทยากรต้นแบบตำบลยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ พร้อมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ พลตำรวจตรียุทธนาแก่นจันทร์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ มอบหมาย ให้พันตำรวจเอกชินเดชดีแท้รองผู้บังคับการช่วยราชการผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ รับผิดชอบงานยาเสพติดเข้าร่วมพิธีเปิดการอบรมวิทยากรต้นแบบตำบลยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติตำรวจภูธรภาค ห้า ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครูกอ ณ ห้องบอลรูมสวรรค์โลกโรงแรมคุ้มภูคำอำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีพลตำรวจตรี ธนรัตน์ชุมสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า เป็นประธานและหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธี